บริษัท Triple Two จำกัด ร่วมกับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ แบรนด์ซุปไก่สกัด โฟโมสแคลซิเม็กซ์ เครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติออมรอน Isuzu D-Max Gold Series Smooth E พี ที ที บี ไฟว์ Plus ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ขอต้อนรับสู่รายการตะลุยโรงหมอนะครับจากวันนี้ไปนะครับทุกวันอาทิตย์นะครับเวลาสี่โมงครึ่งนะครับ
อ่า ครับ
เราจะพาท่านผู้ชมนะครับทุกท่านไปตะลุยโรงหมอกัน
กันนะฮะ
มาคุยกับคุณหมอนะครับไปคุยกันนายแพทย์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับแหม
ครับอันนี้สำคัญ ครับ บางโรคนี้ฉับพลันเลยนะ
บางที อ่า
ถ้าไม่ตรวจซะก่อนนี่จะเป็นอันตรายต่อร่างกาย
รายการนี้จริงๆเราอยากจะให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาหมั่นมาตรวจสุขภาพเอาไว้นะฮะกันไว้ดีกว่าแก้ความไม่มีโรคเป็น
ครับ ครับ ครับอันนี้
ลาภอันประเสริฐ
ลาภอันประเสริฐนะฮะกี่โมงแล้วเนี่ย
ใช่ ตอนนี้ก็สี่โมงครึ่ง
สี่โมงครึ่งเหรอ
สี่โมงครึ่งไงรายการเรามาแล้ว
นั่นไงล่ะ นั่นไงล่ะแม่ลืมทุกทีเลยสิแม่อย่างนี้ดิจะไม่ถามเวลานี่ยาวเลยนะ
ทำไมฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เฮ้ย
นะ
กินยาอะไรเนี่ย
กินยาหลังอาหารไงกินเช้าเที่ยงเสร็จใช่ไหมแม่ลืมมาสี่โมงเลยกินยาตามไปเลยหลังอาหารแม่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน กินข้าวไปกี่โมงนะ
กินข้าวตอนเที่ยง
แล้วนี่สี่โมงครึ่งมากินยาหลังอาหาร
อ่านั่นน่ะเอ๊ะ แม่
อะไรอะไรอีกเนี่ย เฮ้ยเอาเมื่อกี้กินไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่อะไรกัน
หกโมงนัดเพื่อนไปกินข้าวเย็นกัน
แล้วนี่กินอะไร
ยาก่อนอาหาร ทำไมอ่ะ
จะบ้าเปล่า
จะบ้ายังไง
ยาก่อนอาหารยาหลังอาหารเขามีกำหนดเวลาให้กิน
อ๋อเหรอ
เออเดี๋ยวมันก็กัดกระเพาะตายเลย
อุ้ย แสบๆเหมือนกัน
ป่านนี้
ไม่ได้เลยเหรอ
ตายแล้วกระเพาะทะลุ
เฮ้ยจริงป่ะไปไป
กระเพาะทะลุ
เฮ้ยไปแล้ว
ไม่ทันแล้วติ๊ก
ไปหมอ
ติ๊กของต้องตายแล้ว
หมอครับ
ติ๊กตาย
เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการทานยาและระบบทางเดินอาหารกันว่าถ้าเราทานยาผิดเวลาจะมีผลกระทบกับเราขนาดไหน ตอนนี้คุณกิ๊กและคุณติ๊กเจอคุณหมอแล้วล่ะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณติ๊ก
มากับเพื่อนครับมากับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ยุทธนาสัตวธรรมรงค์ผู้เชี่ยวชาญระบบทางเดินอาหารและตับ
อ่าคุณหมอฮะนี่ผมเถียงกันอยู่ข้างนอกฮะเพื่อนผมครับนี่ตอนนี้สี่โมงครึ่งกินยาก่อนอาหารหลังอาหารพร้อมกันเลย
ครับ
มันมันมีผลอะไรไหมครับ
มีผลอะไรไหมฮะ
มีผลสิครับเพราะว่ายาที่เขาให้รับประทานหลังอาหารนะครับ
ครับ
ฮะ
ก็ควรจะรับประทานหลังอาหารทันที
อื
นะครับเพราะถ้ากินห่างจากหลังอาหารมากเกินไปแล้วอาหารอาจจะย่อยหมดแล้ว
ม
ครับ
นะครับยาอาจจะไประคายเคืองที่ผิวกระเพาะหรือผิวลำไส้ นะครับทำให้เกิดมีแผลในกระเพาะหรือแผลในลำไส้เล็กเกิดขึ้นมาได้
ขนาดนั้นเลยนะฮะ
นะครับ ใช่ครับ
ขนาดนั้นเลยคือทานยาหลังอาหารถ้าดีที่สุดคือหลังอาหารทันทีกระเพาะต้องเต็มอยู่เลยแต่ถ้าเกิดว่ากระเพาะมันจะว่างต้องใช้เวลาสักเท่าไหร่เท่าไหร่ฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ โดยปกติเฉลี่ยแล้วประมาณสองชั่วโมงนะครับอาหารก็จะว่างแต่ถ้าเกิดคุณกินอาหารที่มันนะครับมันก็ใช้เวลาย่อยนานขึ้น
ฮะ แล้วยาก่อนอาหารแล้วคุณหมอฮะ
ยาก่อนอาหารนะครับยาก่อนอาหารเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องกินตอนที่กระเพาะว่างนะครับเพราะว่ามันจะได้มีการย่อยและการดูดซึมได้ดีเพราะยาแต่ละชนิดเนี่ยออกฤทธิ์ไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
ยาบางชนิดเนี่ยออกฤทธิ์แล้วก็ดูดซึมได้ดีในกระเพาะว่างเพราะถ้าไปกินพร้อมอาหารเนี่ยก็จะมีอาหารเนี่ยมาทำให้การดูดซึมของยานั้นเป็นไปได้ไม่ดี
อืม เอ้คุณหมอฮะเมื่อกี้นี้คุณหมอว่าถ้าสมมุติว่าเรากินยาหลังอาหารตอนที่แบบว่าบางทียามาบางตัวอาจจะแบบมีมีการกัดกระเพาะเกิดขึ้น
ใช่ครับ
แสดงว่ามันก็จะเป็นแผล
ใช่ครับ
แล้วตรวจได้ไงคุณหมอฮะ
คือการตรวจแผลในกระเพาะอาหารเนี่ยนะครับนะมันก็มีได้หลายวิธี
ครับครับ
ครับ
ครับ
วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือเอ็กซเรย์แต่
ฮะ
มันก็ไม่ได้ละเอียด ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะมีวิธีที่ดีกว่าคือการส่องกล้อง
ส่องกล้อง
ใช่ครับก็เหมือนกล้องวิดีโอแต่ก็ทำเป็นกล้องยาวๆครับนะครับยาวประมาณ
อ๋อ
สักประมาณหนึ่งเมตรสี่สิบเซนนะครับ
คุณหมอฮะเมตรสี่สิบเลยเหรอฮะ
เดี๋ยวนะ
เมตรสี่สิบเซน
เดี๋ยว เมตรสี่สิบนี่ตัวคนคนหนึ่งเลยนะคุณหมอนะเด็กๆได้คนหนึ่งเลยนะเมตรสี่
ใช่ครับ
เมตรสี่สิบ
สิบเนี่ย
ครับ
ความยาวขนาดนั้นเลย
นี่นี่เมตรสี่สิบเท่านี้เลยนะ
ใช่ครับ ครับ
โอ้ยคุณหมอ
ครับผม
ทำไมมันยาวขนาดนั้น
จากพื้นถึงนี่เลย
ใช่ครับแต่เวลาเราส่องเข้าไปจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ในกระเพาะเราประมาณหกสิบเซนเท่านั้นเอง
นะ
อ๋อ
นะครับเผื่อว่าบางคนกระเพาะคลาดครับนะครับกระเพาะคลาด
นี่ฮะต้องนี่ฮะ
ไปแล้วไม่ถึงลำไส้เล็กครับนะฮะเราจะต้องมียาวไว้หน่อยเผื่อไว้
อ๋อ
เผื่อ
นะครับ
กล้องมันส่องไปจนถึงจนถึงลำไส้เล็กเลยเหรอ
ไว้
ใช่ครับส่องไปถึงลำไส้เล็กส่วนต้นครับ
ฮะ ทั้งหมดอ๋อส่วนต้นผมก็เลยถามว่าถึงลำไส้เล็กทั้งหมดเลยหรือเปล่า
ส่วนต้นเท่านั้นแหละครับ โอ้ลำไส้เล็กมันยาวมากครับยาวประมาณยี่สิบฟุตนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ส่องลำไส้เล็กทั้งหมดเนี่ยกล้องจะต้องยาวมากยาวประมาณสองเมตรนะครับ
ยี่สิบฟุต
โอ้โห
นะครับ
โอ้โห
คุณหมอนี้ไอ้ตรงลำไส้เล็กนะคุณหมอฮะมันมีวิธีการอย่างอื่นนะที่แบบจะตรวจ
มาก
ปัจจุบันเนี่ยก็มีคนคิดคิดค้นวิธีพิเศษนะครับเอากล้องนะฮะมาย่อลงจนมีขนาดเล็กลงนะครับ
จิ๋วนี่เลยครับคุณหมอครับ
จิ๋วนี่แหละครับอันนี้ขนาดเท่านี้แหละครับขนาดขนาดประมาณ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอ
เนี่ยครับ
อันนี้คือกล้อง
คือกล้องครับผม
นี่นะฮะ
ใช่ครับ
โอ้ท่านผู้ชมฮะดูเลยฮะเป็นกล้องเลยฮะโอ้เหมือนในหนังวิทยาศาสตร์เลยฮะ
โอ้โหเหมือนแคปซูลนะฮะ
เหมือนเรือดำน้ำจิ๋วครับอ่าเรากลืนเข้าไปนะครับ
หรืออ่า
คือเข้าไปแล้วไงฮะ
แล้วมัน
มันก็
เนี่ยครับมันทางด้านหน้ามันก็โปร่งใสใช่ไหมครับมีหลอดไฟอยู่สองคู่หรือสามคู่นะครับหลอดไฟนี่ก็จะพลิกกับพริบนะครับ
ครับ เหมือนแฟลช
สองครั้งเหมือนแฟลชครับสองครั้งในหนึ่งวินาทีพอพริบทีมันก็เก็บภาพที
อ๋อ
นะครับแล้วมันก็ส่งสัญญาณภาพมาทางสัญญาณวิทยุมาตัวรับสัญญาณที่หน้าท้องโดยกล้องตัวนี้จะทำงานประมาณแปดชั่วโมงนะครับก็คือระยะเวลาที่
อ๋อ
มันอยู่ในลำไส้เล็กทั้งหมดนะครับผม
เรามาทำความรู้จักกับเจ้ากล้องแคปซูลนี้กันก่อนนะครับ เริ่มจากกล้องแคปซูลนี้จะมีขนาดใหญ่กว่ายาแคปซูลธรรมดาธรรมดาอีกประมาณเท่าหนึ่ง โดยจะมีเลนส์ถ่ายภาพพร้อมแฟลชสี่ตัวอยู่บริเวณด้านหน้า และแคปซูลนี้จะใช้เวลาเดินทางตั้งแต่เริ่มกลืนจนกระทั่งถ่ายทิ้งออกไปเป็นเวลาทั้งสิ้น แปด ชั่วโมง ซึ่งมันจะถ่ายภาพ สอง ภาพต่อวินาที เพราะฉะนั้นเวลา แปด ชั่วโมงก็จะได้ภาพถึง ห้าหมื่นสี่พัน ภาพเลยทีเดียวครับ และภาพทั้งหมดจะถูกส่งสัญญาณไปเก็บไว้ที่ฮาร์ดดิสก์ ดังนั้นเมื่อแคปซูลถึงบริเวณทวารหนัก เราก็สามารถถ่ายแคปซูลนี้ทิ้งไปได้เลยครับ
นะครับผม
อ๋อ แล้วแล้วออกมาเอามันออกมาไงฮะหมอครับ
ถ่ายออกมาครับ
ธรรมดาเลยอ๋อแล้วก็ทิ้งไปไหมฮะ
ใช่ครับผม ทิ้งไปครับ
อ๋อทิ้งไปโอ้ไม่ง่ายๆนะกลืนเข้าไปเพิ่มน้ำตามหน่อยเลย
ใช่ครับ ครับผมอ้าว
เฮ้ย
ลองดูลองดู
เฮ้ย เฮ้ยเข้าไปทำไมออกมาค
อ้าวทำไมอ่ะคุณหมอ
ุณหมออันนี้
คนไข้เพิ่งถ่ายออกมาแล้วก็เก็บออกมาเลยฮะ
เลิกครับ
ใช่ครับ
อ้าวแล้วทำไงอ่ะคุณหมอแล้วทำไงอ่ะ
ก็รออีกแปดชั่วโมงมันถ่ายออกมาใหม่ครับ
นี่ ไม่มันมันวนๆยังไงก็ไม่รู้นะครับ
กินเข้าไปทำไม
ก็ไม่รู้ส่งมาทำไมอ่ะเมื่อกี้ก็ส่งมา
ส่งมาให้ดู
บ้าเลยส่งมาให้ดูไม่ต้องส่งให้ให้ดูสิส่งมาก็หยิบกินเนี่ย
เดี๋ยวคุณหมอฮะ ไอ้ไอ้แคปซูลนี่ถ้าสมมติว่าเราจะตรวจผมอยากตรวจลำไส้เล็กผมต้องเตรียมตัวไหมฮะคุณหมอฮะ
ต้องเตรียมตัวครับเพราะว่าวัตถุประสงค์หลักของการตรวจลำไส้เล็กคือดูผิวที่ลำไส้เล็กนะครับว่ามันมีแผลมีจุดเลือดออกอะไรหรือเปล่าเพราะนั้นเราต้องแน่ใจว่าลำไส้เล็กนี่เกลี้ยงไม่มีอาหารเห้ลืออยู่ต้องเคลียร์ครับเพราะนั้นเราจะต้องให้คุณกิ๊ก
ฮะ ครับ ครับ โอ ครับครับ ครับ
นะครับดื่มยาระบาย
ตอนนี้มีมียาอันนี้ไหมฮะเพราะว่าผมอยากจะเอ่อรู้สึกแฟตเนี่ยแชะแชะอยู่ข้างในเนี่ยแชะ
มันแบนหมดแล้ว
แบตหมดแล้วเหรอ
แต่นี่กัน
มัน
ของคนไข้คนที่แล้ว
เขาเขากินอะไรมาฮะ เหมือนกินปลาสลิด
คุณหมอถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าผมอยากตรวจบ้างแล้วผมต้องไปเตรียมตัวก่อน
ครับผม ผมก็จะเอายาระบายให้คุณกิ๊กรับประทานคืนนี้นะครับแล้วพรุ่งนี้เช้าเราเจอกันนะครับมา
ครับ ครับ โอ้โห
มากลืนแคปซูล
ได้เลยครับแล้วก็จะดูอยากเห็นข้างในลำไส้เป็นไงส่วน
นะครับ
ไอ้ตอนนี้ของผมดูได้ไหมฮะหรือ
โชคดี
มันแบตมันหมดแล้วครับ
แบตหมดแล้วเหรอครับคุณหมอ
โอ โอเคครับเดี๋ยวเรา
แล้วยังไงยังไงต่อ
ลำลาคุณหมอก่อนผมผมต้องกลับไปเตรียมตัวนะครับคุณหมอครับ
ครับ
ครับผม
ขอบพระคุณครับ
ครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอคุณหมอใหม่
พักสักครู่ก่อนครับท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยกลับมาชมคุณกิ๊กกันครับ ว่าเมื่อกลืนกล้องแคปซูลแล้วจะเป็นอย่างไรสักครู่ครับ สนับสนุนโดยทุกๆเรื่องเราไม่ประนีประนอมเพื่อคุณภาพการรักษาโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดผสมตังกุยเป็นประจำ แคลซิเม็กซ์แคลเซียมสูงวิตามินเคสูงเพื่อกระดูกแข็งแรง
คุณกิ๊กได้เตรียมลำไส้มาแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ลำไส้ว่างนะครับอาหารในกระเพาะไม่มีเลยนะครับแล้วก็หลังจากกินแคปซูลไปแล้วเนี่ยสองชั่วโมงคุณกิ๊กก็ยังต้องงดน้ำงดอาหารต่อเพราะที่ผมเรียนให้คุณกิ๊กทราบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่า
ครับ
กระเพาะอาหารใช้ เวลาในกระเพาะประมาณสองชั่วโมง
ครับ
ใช่ไหมครับพอหลังจากสองชั่วโมงเนี้ยแคปซูลก็จะผ่านกระเพาะนะครับตอนนี้หลังสักสองชั่วโมงไปแล้วคุณกิ๊กก็จะเริ่มดื่มน้ำเปล่าได้
หมอ
นะครับพอครบแปดชั่วโมงนะครับผมก็เชิญคุณกิ๊กลงมาข้างล่างนะครับแล้วก็ถอดฮาร์ดดิสก์ตรงนี้ออกแล้วก็ไปต่อที่คอมนะครับแล้วคอมก็จะดาวน์โหลด นะ
อันนี้คือก็เป็นเหมือน
ภาพทั้งหมด ห้าหมื่นสี่พัน
อ๋อ
ภาพในนี้ก็จะไปอยู่ในคอมพิวเตอร์
กี่ภาพนั้น
ห้าหมื่นสี่พัน ภาพ
ห้าหมื่นสี่พันภาพโอ้โห
แล้วหมอก็ใช้เวลาประมาณอีกสามชั่วโมงในการวิเคราะห์ภาพ
เพียบเลย
ห้าหมื่นสี่พัน ภาพนั้นนะว่ามีแผลมีจุดเลือดออกมีเนื้องอกอะไรในลำไส้คุณกิ๊กนะครับ
อย่างนั้นเราเริ่มปฏิบัติการกันดีกว่าไหมครับรู้สึกรู้สึกว่าจะใช้เวลา เป็นวันเลยนะครับเนี่ย ครับ
โอเคครับเชิญคุณกิ๊กนอนเลยครับ
นะครับ
หลังจากที่คุณหมอได้ทำการอธิบายถึงขั้นตอนในการตรวจเรียบร้อยแล้วก็เริ่มทำการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆกับตัวคุณซูโม่กิ๊กโดยเริ่มจากตัวรับสัญญาณที่ต้องแปะไว้ตรงบริเวณหน้าท้องถึงแปดจุดด้วยกันตามที่ชาร์ตการติดตั้งระบุไว้ หลังจากนั้นก็ทำการติดฮาร์ดดิสก์ซึ่งจะคอยทำหน้าที่รับสัญญาณภาพจากแคปซูลมาเก็บไว้แล้วทำการดาวน์โหลดลงในคอมพิวเตอร์เพื่อทำการวินิจฉัยต่อไป เมื่อติดตั้งอุปกรณ์ทุกอย่างครบแล้วก็ถึงเวลาที่คุณซูโม่กิ๊กจะต้องทานกล้องแคปซูลแล้วครับ
ใหญ่ไม่ใหญ่เลยใช่ไหมแคปซูล
ไม่ใหญ่ครับก็คือทานได้ฮะ
กินยากครับ
มันดูเหมือนดูเหมือนจะใหญ่ยักษ์นะแต่พอมันคืนๆก็พอได้
ตอนนี้คุณกิ๊กก็ดื่มน้ำได้ตามสบายนะครับหนึ่งแก้วนะครับ
อ๋อครับ
แล้วเดี๋ยวก็ให้งดอาหารอีกงดน้ำอีกสองชั่วโมง นะครับ
ครับ ไหนนี่ก็ไปนอนรอ
ครับไม่ต้องนอนครับมี activity ได้
อ๋อได้
เลยครับไม่ต้องแต่ห้ามวิ่ง
ครับครับ ห้ามวิ่งห้ามทำอะไรที่เหงื่อออกห้ามทำอะไรที่เกิดอาการหืดหอบ
ใช่ นะครับ
นะครับ
ก็แต่ถ้าครบแปดชั่วโมงแล้วเดี๋ยว
ลงมาพบคุณหมอ
ลงมาพบผมนะครับผมมาถอดอุปกรณ์นะครับ
ได้ครับ ไป เอาละครับเดี๋ยวเรากลับมาคุยคุณหมอหลังจากที่ แกะเครื่องมือทุกสิ่งทุกอย่างออกแล้วนะครับเอาฮาร์ดดิสก์มานะโหลดข้อมูลลงไปเดี๋ยวจะเห็นนะครับว่าลำไส้เล็กของผมข้างในเป็นอย่างไร ครับ
เราก็เริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่คุณกิ๊ก
ครับ ครับ
กลืนแคปซูลเข้าไปนะครับเราก็
ครับ
เริ่มต้นตั้งแต่ในปากนะครับหลอดอาหารนะครับ
อ่า โอ้นี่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 เห็นฟันเมื่อกี้เนี่ยไหม
นี่เห็นฟัน
นี่เข้าไปไหนแล้วครับหมอฮะ
นี่นี่ลงไปในกระเพาะนะครับแล้วเราก็จะเห็น
อ๋อ
ภาพกระเพาะ
ครับ
นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วกระเพาะเนี่ยเราสามารถจะมองด้วยการส่องกล้องได้นะครับเพราะฉะนั้น
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเวลาท่านตรวจกระเพาะจริงๆคือใช้การส่องกล้องตรวจ
จะง่ายกว่าสะดวกเลย
ใช่ครับเพราะฉะนั้น เราอาจจะข้ามไปที่ลำไส้เล็กนะครับ
ข้ามไปเลย ครับนี่กำลังจะลำไส้
อ่านี่ลำไส้เล็กนะครับ
นี่ลำไส้เล็กแล้วอ๋อ
นะครับลำไส้เล็กจะเห็นเป็นขนนะครับเหมือนขนหมู
อ๋อ เอ้ยน้ำเหลืองๆเนี่ยนะฮะคุณหมอ
น้ำย่อยครับนะคุณกิ๊กรู้สึกน้ำย่อยจะเยอะกว่าคนปกติธรรมดานิดนึงครับนะครับ
เออ ครับ ครับ
นะ
อาจจะเป็นช่วงหิวนะคุณหมอ
ครับผมนะ เรา
โอ้เป็นผ้าเหมือนผ้าขนหนูจริงๆนะคุณหมอฮะ
ใช่ครับเพราะว่าเพิ่มพื้นที่ผิวในการดูดซึม
อ๋อครับครับ
นะเราจะได้ดูดซึมอาหารได้มากขึ้น
อ่า
นะครับ เห็นมีน้ำย่อยออกตลอดเวลาเลยครับ
ครับ คุณหมอฮะแสดงว่าคนเรานี่ในระหว่างกระเพาะกับลำไส้เล็กนี่อันไหนดูดซึมอาหารมากกว่ากันฮะ
ลำไส้เล็กทำหน้าที่ดูดซึมอาหารครับใช่ครับผม
มากกว่านะฮะอืม
ใช่ครับ
อ๋อลำเออกระเพาะมันย่อย
ใช่ครับใช่
ลำไส้เล็กไม่ดูดซึมอ๋อครับครับ
ถูกต้องครับ สะอาดเกลี้ยงเกลาดีนะฮะไม่มีแผลไม่มีเนื้องอกอะไรนะฮะ
อ๋อครับ
ลำไส้คุณกิ๊กใช้ได้
อ๋อนี่ถ้าเกิดเจอเนื้องอกก็จะเห็นเลยนะฮะ
แล้วเราก็เห็นเป็นก้อนนูนขึ้นมานะครับถ้าเป็นแผลเราก็เห็นเป็นหวำลึกลงไป
อืม อืม
นะครับ เราใช้ลำไส้เล็กในการตรวจคนไข้ที่มีอาการซีดจากภาวะการที่มีเลือดออกในทางเดินอาหารแล้วเราหาสาเหตุไม่เจอนะครับจากการส่องกล้องตรวจกระเพาะและลำไส้ใหญ่ไปแล้วครับถึงจะมาใช้แคปซูลในการตรวจ
ครับ ตรวจหาแล้วที่ลำไส้เล็ก
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่คุณหมอฮะแล้วลำไส้เล็กนี่มันจะมีมีแผลมันเกิดจากอะไรได้บ้างไหมเนี่ยนอกจากยาที่แบบมากัดกับกัดตัวลำไส้เล็ก
ที่ที่เจอบ่อยที่สุดก็คือเกิดจากยานะครับก็คือจากยาที่เรากินเข้าไปยาโรคปวดกระดูกปวดข้อ
ฮะ ครับ
นะครับอันที่สองก็คือเกิดจากลำไส้มันอักเสบเป็นแผลโดยไม่ทราบสาเหตุนะแต่ส่วนใหญ่นี่จะมีที่ลำไส้ใหญ่ร่วมด้วย
อ๋อ ครับ
นะครับแล้วบางคนก็มีที่ลำไส้เล็ก
ครับ คือถ้าเกิดเลือดออกในลำไส้เล็กนี่เราเรา อาจถึงตายไหมคุณหมอ
อาจถึงตายครับเพราะว่าถ้าเสียเลือดเราเราไม่สามารถห้ามเลือดได้
ฮะ
นะครับเพราะเราใช้แคปซูลนี้เป็นตัวบ่งชี้ว่ามีเลือดออกในลำไส้เล็กหรือเปล่า
ครับ แต่จริงๆแล้วคุณหมอก็ไม่ได้แนะนำว่าอยู่ดีๆคนทุกคนเกิดมีอาการผิดปกติอะไรขึ้นมานี่จะต้องมากลืนแคปซูลนะฮะเพราะอันนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะฮะอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่คุณหมอบอกเมื่อสักครู่นี้อยู่ดีคนไข้มีอาการหน้าซีดไปตรวจกระเพาะอาหารแล้วไปตรวจทางทวารหนักแล้วไม่พบการเลือดออกเอ๊ะแต่ยังเลือดออกจากไหน
ใช่ ครับคือถ้า
บางทีก็ต้องมามาทดสอบด้วยวิธีการนี้
ใช่ครับผม
คุณหมอฮะอย่างสมมติอันนี้ของผมนี่ถือว่าลำไส้ค่อนข้างจะ
ปกติดีครับ
ปกติดีมีถ้าเกิดไม่ปกติมันจะออกมารูปร่างยังไงครับคุณหมอครับ
สรุปแล้วลำไส้ของคุณซูโม่กิ๊กปกติดีครับแต่เดี๋ยวอีกสักครู่ค่อยมาดูลำไส้ที่ไม่ปกติกันครับ
คุณหมอฮะอย่างสมมติอันนี้ของผมนี่ถือว่าลำไส้ค่อนข้างจะ
ปกติดี
ปกติดีมีถ้าเกิดไม่ปกติมันจะออกมารูปร่างยังไงครับคุณหมอครับ
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไป ค้นไฟล์ประวัติคนไข้ที่
ครับ
มีมีแผลมีเลือดออกให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง
ครับ คนไข้คนที่กำลังคุณหมอกำลังจะเปิดนี่บอกอาการเขาเป็นยังไงฮะคุณหมอฮะ
เขามาด้วยเลือดออกนะใน
ครับ
ในทางเดินอาหารคืออุจจาระออกมาเป็นเลือดแดงสดเลยนะครับ
อุจจาระมาเป็นเลือดแดงสดนะท่านผู้ชม
แล้วเราก็ส่องกล้องตรวจกระเพาะแล้วไม่เจอ
ครับ
เลือดออกจากในกระเพาะแล้วก็ส่องกล้องในลำไส้ใหญ่ก็หาสาเหตุไม่เจอนะขั้นตอนต่อไปก็
ฮะ ครับ เครื่อง เครื่องมือตัวนี้นี่เราจะสามารถบอกได้ไงฮะคุณหมอฮะว่า ว่าตรงไหนมีเลือดออกไม่เลือดออกถูกเพราะว่าเส้นทางการเดินมันไปไกลเหลือเกิน
ครับก็มีซอฟต์แวร์พิเศษนะที่จะจะตรวจหาว่าตรงไหนเนี่ยมีสีแดงนะโดยอาศัยตรวจขึ้นขึ้นแสง
ฮะ ถ้าตรงไหนมีเลือดออกเป็นสีแดงๆปุ๊บ
มันก็จะมี mark จุดสีแดงให้เราเห็นนะครับ
โอ้เดี๋ยวนะหมอฮะสีแดงนี่คือจุดบริเวณที่เขามีเลือดออกโอ้แสดงว่าคนนี้โอ้โห
มีเลือดออก ใช่ มีเลือดออกเป็นบริเวณยาวฮะ
ทั้งแถบเลยนะเนี่ยคุณหมอฮะ
ใช่ครับ
ปัดแล้วครึ่งค่อนไส้ได้นะท่านผู้ชมฮะวันนี้ฮะ นี่นี่คือเขา
นี่ในลำไส้เล็กนะครับ
นี่เลยโอ้โห
มีมีแผลเล็กๆนะครับเป็นรอยถลอกนะครับก็มีเลือดซึมบางครั้งเราจะเห็นเลือดไหล
ครับ ครับ ฮะ ฮะ
เป็นทางให้เราเห็นด้วยนะครับ
โอ้ โหนี่เห็นต่างเลยนะหมอฮะเมื่อกี้จะชมพูเลยนะ
ครับ
แต่อันนี้จะแบบออกแนวแบบ
ช้ำ
มีช้ำๆเลยนะฮะแล้วก็มีรอยเหมือนเลือดตลอดเวลาเลยมีริ่มเลือดตลอดเวลาเลยนะฮะ
แล้วแคปซูลนี้ก็สามารถจะบอกตำแหน่งได้ด้วยนะครับว่าตอนนี้
ครับ
ตอนนี้แคปซูลอยู่ที่ที่ตำแหน่งไหน
นี่ถ้าเรามาดูตรงนี้นะเห็นไหมฮะนี่คือเขียวๆนี่คือเดินทางมาเหรอครับคุณหมอฮะ
ใช่ครับน่าจะเห็นครับมัน
ตอนนี้แคปซูลอยู่นี่แล้วจุดขาวๆอ๋อ
ครับ ทาง จี พี เอส ในรถนะฮะในปัจจุบันนะครับเราเคลื่อนที่ตรงไหน
ครับ ครับ คนที่เราเห็นนี่เป็นเลือดนี่คือน้ำเลือดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับครับ
นี่นะจริงๆแล้วเราเห็นอย่างนี้เราถึงจะรู้เลยนะฮะว่าจริงๆแล้วเรื่องของที่เวลาเภสัชกรเขาแนะนำเรานะฮะเราควรจะตั้งใจฟังเลยนะฮะว่ายานี้กินก่อนอาหารนะคะยานี้กินหลังอาหารยานี้กินพร้อมอาหารทันทียานี้กินหลังอาหารทันทีมีผลอย่างนี้เยอะๆจริงๆเลยนะเวลามันมันป่วยขึ้นมาอย่างนี้แล้วอืม เจ็บตัวเยอะ
ครับผม
<laughs> กินยาให้มันถูกจังหวะดีกว่านะคุณหมอฮะ อืมอันนี้เราเห็นเลยนะครับว่าเป็นเยอะมากเลย โอ้โหเอาละครับท่านผู้ชมครับแค่เรื่องทานยานะฮะวันนี้วันแรกนะฮะก็ ก็ดูแล้วเออเราค่อนข้างกระจ่างขึ้นมามากเลยนะครับว่าจริงๆแล้วกินยาก่อนอาหารหลังอาหารทำไม มีความจำเป็นขนาดนั้นบางทีเราเราไม่ได้ใส่ใจกับมันนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วแบบกินยาก่อนอาหารหลังอาหารไม่ไม่ยังไม่ถูกต้องนี่บางทีก็มีผลกับร่างกายเราไปได้เยอะมากทีเดียวเลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอยุทธนาด้วยนะฮะให้ความรู้เรื่องนี้นะครับขอบคุณครับคุณหมอครับเดี๋ยวผมต้องไปดูเพื่อนผมซะหน่อยนะฮะวันก่อนคืนแคปซูลเข้าไปวันนี้ไม่รู้เป็นยังไงบ้างแล้วนะฮะลาคุณหมอก่อนนะครับคุณหมอครับขอบคุณครับขอบคุณครับไปไป
สวัสดีครับคุณครับ
เอ๊ะ หายไปไหนมาเนี่ยโอ้โหร้องนานเอ้าเป็นไรอ่ะ
กิ๊ก เฮียทาย เฮียทายมา
เฮียถ่ายทำไม
แคปซูลของหมอ
อ๋ออ๋อเฮียถ่ายจะถ่ายแคปซูลของหมอออกไป
ตั้งแต่เช้า
กี่รอบแล้วล่ะวันนี้
ไม่หยุดเลย
กี่รอบแล้ว
เจ็ด
ไปเจ็ดแปดรอบแล้วรู้ได้ไม่รู้ได้ยังไงว่ามันยังอยู่ฮะมันอาจจะออกไปแล้วก็ได้
มาตลอด รู้สิ รู้สินี่ไง
ไปจิ๊ก
เอ้ยอะไร
จิ๊กแกเป็นกระสือเหรอ
เอ้ยเอ้ยอุ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยอะไรเนี่ยอะไรกันอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยโอ้ยกระสือแล้วเอ้ยเอ้ยกระสือไอ้ ออกดิออกดิเอ้ยเอ้ย อุ้ย
มันเป็นไฟฉายอีก
โอ้ยนึกว่าอะไรเมื่อคืนไปเอาของไอ้เนี่ยเหน็บไว้ตกใจอะดิ โอ้ย
ที่แท้ไม่ใช่ที่แป๊บๆหรอกมันอาจจะออกไปตั้งนานแล้วก็ได้
นั่นน่ะสินั่นไงนั่นไง
ไอ้นั่น
นั่นไง
นั่นทำไม
มาอีกแล้วอ่ะ
ใครมา
โอ้ย
ใครมา
ไม่ใช่
ใครมา
อย่าท้าแกมาอีกแล้วไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาละครับ ไปแล้วครับวันนี้เวลาหมดแล้วเลยครับพบกันใหม่นะครับอาทิตย์หน้าครับตะลุยโรงหมอครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
ทำไม
ห้องน้ำอยู่ที่ไหนประตูปิดโอ้ยโอ้ย
ทำไม
ตะลุย ตะลุย ตะลุยโรง